สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันก่อน
ครับผมsmithpaswitchครับ
สวัสดีค่ะ Candy Blyss ค่ะ
สวัสดีค่ะลิซ่า Blyss ค่ะ
สวัสดีค่ะนิยา Blyss ค่ะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยที่มาร่วมงานมีโชว์เริ่มต้นก่อนโชว์แต่ละคนเป็นไงคะรู้สึกอะไร
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ Blyss ได้โอกาสมาร่วมกับงาน Praewtalk ปีนี้นะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มามอบเพลงติ๊กถูกมาเป็นความสุขเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยค่ะ
ก็เช่นกันครับเป็นเกียรติมากๆคือถ้านับก็คือเราก็เป็นผมกับพี่ก็เป็นเวทีแรกเหมือนกันก็ตื่นเต้นครับไม่เคยแสดงในห้างใหญ่แล้วก็คนเยอะมากวันนี้ ก็ขอบคุณแพรวมากครับ
พูดถึงงานวันนี้แพรวทอล์กเนาะเป็นเรื่องการสร้างความใจค่ะแต่ละคนวันนี้มีเรื่องกับการจะ talk ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ ที่มาเป็นแรงกำลังใจ แล้วก็เป็นบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่มางานแพรวทอล์กทุกปีอยู่แล้ว นี่ก็จริงๆ Blyss กับพี่สมิธก็แน่นอนว่าติดตามแพรวทอล์กมาทุกปีก็ขอบคุณมากๆ ที่เชิญพวกเรามาร่วมในงานวันนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจสำหรับคนที่ท้อและคนที่มีความฝันก็อยากให้พยายามแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ค่ะแคนดี้เชื่อว่าทุกความพยายามมีค่าเสมอแล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งใจรับรองว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในความฝันของตัวเองแน่นอนค่ะ
สองสาวมีอะไรเสริมไหมคะ
ค่ะก็ด้วยความที่เป็นครั้งแรกที่มา Praewtalk นิยาก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้เปิดโอกาสให้กับนิยาบลิสพี่สมิธแล้วก็พี่นักแสดงและศิลปินทุกๆคนได้มาเปิดโอกาสได้คุยถึงแรงบันดาลใจที่อยากมอบให้กับทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้นำไปใช้แล้วก็นำไปคิดดูนะคะ
มีอะไรเสริมไหม วันนี้ที่แพรวทอล์กเรามีแรงบันดาลใจเราอยากจะทอล์กอะไรเรื่องงาน
อ๋ออะไรมัน ก็ ต้องขอบคุณแพรวที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับคือ ตัวผมเองก็ชอบอะไรที่ให้แรงบันดาลใจคนอยู่แล้วแล้วก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ออกมาเขาเรียกว่า ให้กำลังใจแล้วก็ มาบอกว่าเรากว่าจะมาถึงแบบ เราก็ฝ่าฟันกันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากให้คนที่ท้อหรือว่ามีอุปสรรคอยู่นะครับ ผ่านพ้นมันไปด้วยดี
พูดถึงวันนี้แฟนๆมาหากันเยอะมากเลยแบบบอกอะไรถึงแฟนๆหน่อยได้ไหมคะที่มาอีเวนต์แล้วก็แฟน
จริงๆก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นงานที่ดีมากๆอีกงานหนึ่งในทุกปีที่จัดนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถช่วยเหลือสมทบทุนได้ที่โครงการ Praew Charity นะคะ แล้วก็สาม มารถมารับแรงบันดาลใจแล้วก็ประสบการณ์ดีๆจากแพรวได้เลยค่ะรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
มีพรุ่งนี้วันหนึ่งอย่าพลาดนะคะ
มีนะคะวันนี้แฟนเสียง
ครับ
ดังมาก
หน้าม้า จ้างมา ก็ขอบคุณมากครับ วันนี้ เขาเรียกว่าผมว่าทุกคนนอกจากได้มาดูโชว์สนุกสนุกของพวกเราแล้วก็ผมก็หวังว่าจะได้แบบแรงบันดาลใจจากพวกเรากลับไปเหมือนกันครับ
ท้ายฝากผลงานหน่อย
ค่ะ ก็มีเพลงของพวกเรานะคะ เพลง Verify ติ๊กถูกสามารถรับชมได้นะคะที่ CS3 Thailand Music ค่ะ มี MV นะคะ แล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยค่ะ แล้วเราก็จะมีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ก็ของผมก็ฝากเพลงเช่นกันครับ เพลงทรงลงเซงเลงนะครับ ฟังได้ที่ YouTube CS3 Thailand แล้วก็ฝากซีรีส์เพียงเธอด้วยครับ ทุกวันศุกร์2 ทุ่มครึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
เสียงต้องพูดดังมากๆมันถึงจะไม่เป็นไร ไม่ใช่
นิดเดียว10 นาที นิดเดียว10 นาที